ทั้งสองฝ่ายมาครบแล้วนะครับคู่บ่าวสาวพร้อมหรือยังครับอ่า ขอยืนเรียงกันหน่อยคู่กันครับคู่กันอ่าช่างภาพถ่ายภาพแขกก่อนแผนปุ๊บอ่าญาติญาติทุกท่านครับขอเสียงหน่อย อ่าณบัดนี้ณบัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้วครับขอเริ่มการถ่ายทำในฉากที่หก ฉากการ อวยพรบ่าวสาว ขอเรียนเชิญคู่บ่าวสาวนั่งที่ต่างครับปรบมือให้บ่าวสาวครับ เจ้าบ่าวจะจูงน้องไปนั่งดูแล take care ก่อน อ่าขยับเก้าอี้ให้น้องนั่ง แล้วลองยื่นแขนนะครับได้ขยับเก้าอี้ ว่าน้ำจะลงพอดีที่พานไหมลองเอาแขนพาดดูครับ อ่าเพื่อนๆก็ช่วยดูแลความสวยให้เจ้าสาว ลองยื่นแขนนะครับน้องจะได้ขยับเก้าอี้ถ้าไม่พอดี เพราะว่านาน ได้นะ ต่อไปครับเพื่อเป็นเกียรติแก่คู่บ่าวสาวขอเรียนเชิญท่านสุรภพ เป็นประธานคล้องมาลัยเป็นเกียรติแก่คู่บ่าวสาวเรียนเชิญครับ คล้องมาลัยให้เจ้าสาวก่อนครับ เจ้าสาวก็พนมมือขอบคุณครับ ท่านครับขอเอียงแล้วก็หันทางนู้นเอียงให้กล้อง อ่าคล้องแล้วก็จับค้าง ปรบมือครับต่อด้วยเพื่อเป็นเกียรติแก่เจ้าบ่าว เหมือนกันครับท่านครับขออีกครั้งครับ คล้องมาลัยเป็นเกียรติแก่เจ้าบ่าวครับ จับค้างขอยิ้มให้กล้องครับ ขอบคุณครับเชิญพักผ่อนครับเพื่อเป็นเกียรติแล้วต่อไปเพื่อเป็นสิริมงคลเป็นคุณพ่อคุณแม่นะครับแล้วก็คุณแม่และคุณยายนะเรียนเชิญครับ คุณพ่อบุญจันทร์คุณแม่ดาวหวาน คุณพ่อของเจ้าบ่าวยืนหน้าเจ้าสาว แล้วก็คุณพ่อคุณยายวิไลวันและคุณแม่สมหญิงยืนหน้าเจ้าบ่าว นี่ครับ ห่วงมงคลแบ่งกันครับคุณพ่อคุณแม่ห่วงหนึ่งคุณแม่คุณยายห่วงหนึ่ง ตั้งจิตอธิษฐานก่อนครับจบครับขอให้อยู่คู่กันตลอดไปไม่แยกจากกันเหมือนห่วงสองห่วงที่มีสายใยเชื่อมไว้ สวมห่วงมงคลครับ อ่ะจัดให้สวยงามให้ แน่นๆนะครับ แล้วเอาหมุนสายไปไว้ข้างหลังครับจะได้ไม่บังแก้มไม่บังแก้มเจ้าบ่าว เพราะช่างภาพฝั่งอยู่ฝั่งนู้น อ่าเรียบร้อยแล้วต่อด้วยเจิมแป้งมงคล เป็นคุณพ่อคนเดียวขอเชิญคุณพ่อคนเดียวพ่อเป็นผู้ชาย คุณพ่อมือซ้ายรับให้คุณพ่อพ่อเดียวจ้ะพ่อเป็นผู้ชายพ่อรับพ่อรับแป้งมาจ้ะพ่อมารับแป้ง อ่ามือซ้ายพ่อรับแป้งมือขวาใช้นิ้วโป้งนิ้วประธาน สามจุดครับท่านจุดหนึ่งก็ตักแป้งใหม่อ่ะจุดที่หนึ่ง พ่อถือนะ จุดที่หนึ่งพระพุทธังรักษาสามจุดครับ หนึ่งอ่ะตักแป้งใหม่ อ๋อพ่อแป้งใหม่แป้งใหม่อ่ะแป้งใหม่นะจุดที่สองพระธรรมังรักษา สามจุดนะจุดที่สามพระสังฆังรักษาเจ้า ขอพลังจงสถิตอยู่กับเจ้าอ่าเจ้าแม่เจ้าสาวครับ จุดที่หนึ่งพระพุทธังรักษา เหมือนกันครับเหมือนเหมือนที่เจ้าบ่าว จุดที่หนึ่งเจิมเลยครับ เจิมให้เจ้าสาวครับท่าน พระพุทธังรักษาจุดที่สองพระธรรมังรักษา จุดที่สามพระสังฆังรักษา ขอพลังจงสถิตอยู่กับเจ้า อ่าต่อด้วยครับอ่ะส่งกลับมาครับท่านนะเรียบร้อยแล้วอ่ะป๋า ตอนนี้หลังน้ำขึ้นบนเป็นประเดิมให้คุณยายอาวุโสที่สุด มาคุณยายหนึ่งอันคุณแม่คุณแม่สมเห็นหนึ่งอัน อ่าแม่รับสังจ้าคุณแม่สมสมินมารับสังจ้า อ่าอวยพรพนมมือจ้าพนมมือถ้าแปลนั่นมันเด็กเด็กเข้ามารดน้ำดำหัววันสงกรานต์ อันนี้เราไหว้ อ่าอวยพรดังๆสบตาคุณแม่คุณยายช่างภาพจะรอจังหวะแม่ลูกสบตากัน สบตาซึ้งให้การประทับใจอ่า เสร็จแล้วน้องก็ยื่นแขนมารับสังแล้วบ่นไป